หนูน้อยค่ะ หนูน้อยหนูใหญ่ มาถึงแล้วค่ะ สบายดีเด้อ แม่อ้วน
ลุกไปเฮ้ย
นี่เอ้ย แล้วแล้ว เฮาต้องอุ้มเอา ไปลูกหล่าไป โอ้ย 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 มาถึงแล้ว มาถึงขอนแก่นแล้ว ใหญ่เด้ ใหญ่เด้ ทำไมพ่อเตียงโทรหาเอื้อยหมู่ โทรหาไปนะ
ยอดตีน
บ่ได้เมือเลยลูก เฮาสิอยู่ต่อ เฮาสิอยู่ต่อ โอ้ย ฮะ อันโทรศัพท์ก็ยิงไปทุกที่เลยป่านนี้ ลายหูลายตาเลย มาถึงขอนแก่น มาฮอดหม่องเอื้อยหมู่แล้ว ตี 4 กว่าๆ ตี 4 จะครึ่งแล้ว
เฮาสินั่งทางใด
นั่งหยังลูก พี้ พี้ นั่ง มาฮอดเอื้อยหมู่ได้ลูก
บ่ไป
มานอนนะคะ มานอนนี่ลูก นอนนี่ก่อน นอนนี่ก่อน มันแจ้งนะ เฮาจั่งเมือเนาะ
บ่ไป
แล้วเจ้าสิไปไสคะ
อยากเมือเฮือนดอก
เมือเฮือนเนาะ
เออ เฮือนเนาะ โอเค ไปเที่ยวกรุงเทพหรือว่าไส ทางนี้นะ ไป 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 อุ้มมา อีก หนึ่ง สอง สาม บิว ฮับ อุ้ย มาเลยจ้า มาเลย ลมอยู่บ่
ทางมันกว้าง
ไป เอาขึ้นนี่ละ ไปอยู่กับถุง เอาถุงแดงเนาะ อุ้ย ไป
มาปะแม่
มาปะแม่ ใช่ ชื่อห้องอะนะ
แม่
ใครก็ไปลูก
เดี๋ยวโต้กับเจกับของแม่กันนี่
โอ้ย ไป ไป เบาๆ ลูก เบาๆ ไป แค่นี้เนี่ย ตายแล้ว น้องขึ้นชุบ สบายดีป้าลุง มาถึงขอนแก่นแล้วใช่ไหม ปิดก่อนลูก ทำไมตายจ้ะ เอ้ย ลูกสาวจับกล้องให้มาล่ะ มาเลย เอาไป
จ้ะ
จ้ะ มือบังเด้อ มือบังกล้องเด้อ งามบ่ ห้องงามเนาะ อุ้ย ปุ่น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  ป้าลุงได้ตาได้หาจับกล้องให้แม่ เป็นมือกล้องให้แล้ว โอ้ย มาฮอดก็เมื่อยเมื่อย ป้าลุง เพลียเบิดเลย ยาวเลย ปวดเบิด
ฮ้อนบ่
ฮะ
ฮ้อนบ่
ฮะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อนสิบ่ มาแม่ถามเจ้าก่อน คุยกัน คักบ่ โอเค ฉันนะว่า เฮ้ย
ยุงคบตัวไหนนี่
จักแล้ว คบอีหล่าตอนไหนเบิ่งฮะ อุ้ย แม่นอีหลี ตุ่มบักใหญ่เลย
แต่ก็มัน
เป็นหยัง
จิกมันก็ได้
ยิกมันก็ได้ อีหล่านอนติดบีมได้บ่ลูก
เออ
โอ้ย อุ้ง
ดื้อ
ตายรู้
โอ้ย
ไปล้างค่ะ เอาไปล้างตีนก่อนเนาะ ไปล้างก่อนไป ไปล้างแข้งกันไป อาบน้ำไป เพิ่นหายเนี่ย เพิ่นหายเนี่ย เบิ่งหาตีนลำปื้อๆ ไปจ้ะ ไอ้ตู้หายเด้
พ่อ
หึ ให้เกิดไม่มาพี่ มาถอดมาถอดพี่ว่า มีตู้เย็นอีก โอ้ วินหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งรถหลายก็เลย แท้ โอ้ หัวจนยอง เผื่อมาหอนเนาะวิว ฮะ กิ๊บแม่อยู่ใส่ได้บาดนี้พูดเนาะ ไม่ส่ง
มีแหวนพ่อ
ฮะ
มีแหวนพ่อ
มีแหวนพร้อม มีกระจกเฉยลูก
กระจก
กระจกสวย ยังยุงกัดอีกบ่ฮะ แม่นบ่ จุ๊บ จุ๊บ เพื่อเต็มบ่ลูก ฮะ อ๋อ กบไปใช้คือตัวใหญ่แท้นะ ห้องใหญ่เนาะ อันน่ะ ห้องใหญ่ เตียงนอนก็ใหญ่ ใช้กระเป๋านะ อีหลาไปดึงกระเป๋ามาบ่ลูก ไปดึงกระเป๋ามาไปลูกไป บิว
โอ้
เออ อีหลาไปดึงกระเป๋ามาไปลูก ไป อาบน้ำไป พอเตียงมาหาหม่องจอดรถอยู่ ไอ้อ้วนนอนกับเอื้อยโม ไปดึงกระเป๋าแม่มาปะลูก
เลื่อนนอนกับเวมู
แม่น ไอ้อ้วนนอนกับเอ้ยโม มีอ้วนมีเสี่ยวแล้ว มีเพื่อนแล้ว
เพื่อนไหม
มีแล้ว
อีกทีเออ
โอ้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 เจ็บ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  ยิกเอาลูกคอยยิก
มีรถทัดนี่
มันก็ทัดอีกโอ้เป็นเพิดอันนี้ ถอดกางเกงออกใช้เปลี่ยนเพิดในรถมาเนาะ ว้าว
นี่เชียวเลย
อ้วนมีเสี่ยวแล้ว แม่ไปดึงกระเป๋าแม่มาด้วยหันดึงมาได้ป่ะ
แม่เอ้ยมูเอาให้กัน เอากระเจให้พ่อเตียง
โดย
มุนหัว
บ่
เอาไป
ไปละ
อุ้ย ก็
ขี้กาก ขี้กากหลายเลย
เออ
เอ้า
เออ
อุ้ย
เป็นตุ่มนะ
ว่ะ เอ้า แม่ไปเอาดึงเอาเปาเลยเด้อบอกไปเด้อมันจะบอกไปเอาเด้อ
เอ้ย
เอาไป
ขัน
ลงมาอะไรลงมาดึงอะไรลงมาไปเอากระเป๋าไปไหม
เออไม่รู้เชื่อเขา อ๋อไม่เหรอ ไม่เชื่อหรอก
เชื่อยากนะ
ไม่เชื่อเออ
ไอ้ผู้เสพผู้สาวเห็นเพ้นพัดเตอร์เต็งท้อง ไอ้ไปดึงมาลูกพ่อแม่สีดำเด้อ ปล่อย โดยดึงมา ชูเอาก็ได้ลูก ชูเอา อีหลาไปยืนฟังนั่นดึงมา
เฮ้ยมีนี่เขา
อย่าดึงของเพิ่นนะลูกเพิ่นอัดมอยแมงสาบเขา คอยเลยคอยอัดเด้อลูกเลยคอยอัดคอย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  คอย
อัดเลย
คอยอัด แต่บล็อกเลยคอยคอย โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะ มูนอยู่ใส่ มูนอยู่ใส่
มีผ้าเช็ดตัวอยู่ วางให้ลูกไปไกลไร
วางไว้
แบ่งหลังจากไหนก็ได้
อืม
ใช้ยาได้จ้ะ ยาทาได้ลูก นี่เบียร์วายมันแข็งกระดันนะเจ็บเลยค่ะ เดี๋ยวดูแพรเซบิว ผ้าเช็ดโต๊ะอยู่ใส่
ใช่ใช่ปะ มันใช่หมาหน่อยเหรอนะ
หืม
ใช่หมาหน่อยงงงนะ
มาหน่อยนะ มาหน่อยแม่ส้มผู้ให้นะ ดูนะอยู่ในรถดุ
โอ้ยแน่
เฮ้ยเดี๋ยวจังเอาอื่นจังดิ่นมัน มาดิ่นตอนนี้เริ่มดึกเลยเปิดมาดูแม่หาบ่ แม่หาผ้าเช็ดตัวกันเด้อ ใช่บิว อาบน้ำไปดูไป
ไม่อาบจ้า
ไม่อาบป้าให้เลยค่ะ
ถ่ายยังไง
ป้ากินนี่แล้วป้าอุ่นแจให้มูนดิ
มานอนห้องพักก็ได้
นั่นหอกันเลยยังอยู่เบีย กิบเบีย
เอ๊ะ
อุ้ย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 นอนเจียเลยก็เฮ้ยไปชินอนควง อ๋อ อยู่ในนี่ปะ
กินร้อนเนี่ย กินร้อนนี่
เรือเราลืมมาไว้ปะ ยังใช่ ระเบียง หนองน้ำนี่เนาะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยบอกอยู่ ป้าเช็ด
อยู่ในตู้พี่
ตัวก็อยู่ไหนเนาะตู้ได้หรอที่ตู้ อุ้ยไฟจะผ่าเช็ดตัวไว้ตู้เย็น
บอ
นี่ค่ะ
เอาในไทย
อันนี้ใช่
ขนมนี่ อันนี้ นี่ตีไฟ
เป็นไฟบ่ไฟให้ ไฟให้
ไม่ด้วย
บ่แม่น
ไม่อะไรนะ
ป้ายัง แม่ยัง
บอจ้า
แม่เล็ก
แม่เล็ก
น่ะไม่มีเลย
ไม่เห็นเลย โอ้ย
กินได้ไหมลูก เดี๋ยวให้พ่อเตรียมขึ้นมากัน จุ๊บ ไม่ว่าผ้าเช็ดตัวของเขาเองบ่นี่เนาะ ปวดหัวไปหน่อย
เอ๊ะ
แจ๊ะ
เอามาเลยมาหาแล้วนะ
ว้าวลูก ผ้าเช็ดโตคือบ่มีบ่
เอามาหน่อยมาหาแล้วนะ
เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งดิ้นน้องละ บืนก่อน เดี๋ยวลงไปเอา มันมืดเลย
เนี่ย
ถิ่มรถกระตก ห้อยบ่ มันเสียบมือจะเด้อ
ห้อยคือป้านะ
ป้าหยัง
ป้านั่นแหละ
สบายดีเด้อ
สบายดี
ช่วยเพื่อนด้วย
โอ้ย
แต่ละคน
บ่เมื่อยเลยเอานะ
เมื่อยแล้วจะนอนสุดทางก็แต่อยู่ใช้อยู่แต่ยังชิด นี่ อันมันเสียบมือจะได้ฮะลูก ลงมาพี้ ลงมาพี้ เอาลงมาพี้ ป้าหายแล้ว หายลงมา
ลงมาให้หยัง
เอาลงมา อันขนมนะ เตียงสูงเนาะบิวเนาะ บิวตกนี่คอหักเลย มาเราเจออะไรลูก โอ้โห